ความรู้ที่สอนนักศึกษาในมหาวิทยาลัยบางครั้งก็แทบที่จะเอามาใช้อะไรในชีวิตไม่ได้เลย เพียงแค่กำหนดวิชาขึ้นมาแล้วให้นักศึกษาเรียน แล้วให้นักศึกษาได้เกรด เพียงเพื่อให้ได้จบการศึกษา แต่ไม่ได้ใช้ในชีวิตจริง เฉพาะในบางวิชา ฉะนั้นในขณะที่เรามีชีวิตเราจะต้องเรียนรู้ตลอดเวลา เราต้องเรียนรู้ด้วยชีวิตจริง เราต้องเรียนรู้ประสบการณ์จริงในการใช้ชีวิต ไม่ใช่แค่อ่านหนังสือแต่ในตำราแล้วไม่ศึกษาหาความรู้อะไรเลย ยิ่งคุณเรียนฉลาดหนังสือในตำรามากแค่ไหน ความรู้ในทางโลกของคุณก็อาจจะน้อยลงมากขึ้น ฉะนั้นเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้นะคะ เรียนรู้สิ่งต่างๆในชีวิตของเราที่จำเป็นที่จะต้องรู้ มาลองดูนะคะ 5 บทเรียนในชีวิตจริงที่มหาวิทยาลัยไม่ได้สอนเรา แต่เราจำเป็นต้องใช้ในชีวิตของเราเป็นอย่างยิ่ง 1. ในมหาวิทยาลัยลืมสอนว่าความผิดพลาดคือส่วนหนึ่งของชีวิต สิ่งที่ได้เจอในรั้วมหาวิทยาลัยคือทุกการสอบถ้าผิดแล้วคือผิดเลย ไม่มีโอกาสแก้ตัว ทั้งที่ในชีวิตจริงกว่าจะสำเร็จได้เราต้องผิดนับครั้งไม่ถ้วน และน้อยคนมากที่จะขอดูข้อสอบ เพื่อมองหาข้อผิดพลาดแล้วนำมาปรับปรุงต่อไป ต่อไปข้อ 2 ในมหาวิทยาลัยลืมสอนให้ลงมือทำทั้งที่กลัว บางวิชาไม่ตอบติดลบ บางวิชาตอบมั่วมาก็ติดลบ นี่คือกำแพงปิดกั้นความคิดและอิสรภาพ บางทีคำตอบก็ไม่สำคัญเท่ากับการได้ทดลองทำทั้งที่มันผิด ทั้งที่เรากลัว แต่เราก็ต้องทำในชีวิตจริง 3. มหาวิทยาลัยลืมสอนว่าวางแผนแล้วต้องลงมือทำทันที รั้วมหาวิทยาลัยสอนให้เราเป็นนักวางแผน แต่ในความเป็นจริงมีน้อยวิชามากที่จะผลักดันให้เราเอาแผนที่เราคิดไว้มาใช้ ส่วนใหญ่ต้องรอเรียนจบแล้วคิดว่าแผนนั้นมันจะอยู่กับนักศึกษาไปจนวันที่เรียนจบด้วยไหม ซึ่งไม่มีทางที่เป็นไปได้ ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา สิ่งที่เราเรียน สิ่งที่เราได้วางแผนในขณะเราเรียน เมื่อเราเรียนจบออกมา โลกก็เปลี่ยนไปแล้ว เราก็เลยต้องวางแผนใหม่ ฉะนั้นจริงๆควรให้วางแผนและก็ให้ลงมือทำในขณะที่เราเรียนอยู่ด้วยซ้ำ 4. มหาวิทยาลัยลืมสอนว่าการปฏิบัติถ้าให้ดีต้องมาจากความเชื่อ เป็นความจริงคือเราถูกสอนให้ทำในสิ่งที่คนส่วนใหญ่มองว่าถูก หรืออาจจะเป็นเพียงแค่คนกลุ่มหนึ่งเท่านั้นที่มองว่าถูก พอขาดความเชื่อผลลัพธ์ก็กลายเป็นตรงกันข้าม ในหนังสือก็สอนให้คนคิดให้เหมือนกันทุกคน แต่ในความเป็นจริงชีวิตคนเราไม่มีใครเหมือนกัน ความคิดของเราก็ต่างกัน 5. มหาวิทยาลัยลืมสอนให้มองหาความเก่งบนตัวของผู้อื่น เราทุกคนถูกตัดสินบนกฎตายที่เอื้อเฉพาะคนบางกลุ่ม แท้จริงแล้วทุกคนมีความเก่งเฉพาะด้านแตกต่างกันไป แต่ทั้งหมดถูกตัดสินผ่านเกรดหรือความปลื้มของอาจารย์ หากใครพลาดเชื่อว่าตัวเองโง่ อาจต้องตกหลุมดำตลอดชีวิตของตัวเอง ฉะนั้นการที่เราสอบแล้วเราสอบตกในมหาวิทยาลัยไม่ใช่ทั้งหมดในชีวิตของเรา จริงๆเราอาจจะมีส่วนเก่งในตัวของเราอย่างที่เราไม่รู้ก็ได้ ฉะนั้นอย่าลืมมองความเก่งในตัวผู้อื่น แล้วอย่าลืมค้นหาความเก่งในตัวของตัวเองได้ แล้วก็ใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยพร้อมๆกับการเรียนรู้ชีวิตในโลกนี้ เมื่อเราจบออกมาเราจะได้มีประสบการณ์ เราจะได้มีต้นทุนทางความคิด ต้นทุนทางประสบการณ์ในการใช้ชีวิตของเราให้ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว ครูมนขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังมาถึงตอนนี้นะคะ อยากให้เพื่อนๆทุกคนได้ประสบความสำเร็จตามที่ตั้งเป้าหมายไว้ทุกคนนะคะ